สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดู Next Station Love อี พี ที่ เก้า แล้วเนาะ สำหรับคนโสดหรือคนที่อยากได้พลังงานดีๆกลับไปนะคะ เอ่อ การอ่านเนี่ยให้ถือว่าเหมือนมาฟังนิทานนิยายก็ได้นะคะ รับแต่สิ่งดีๆไป อะไรที่ไม่ดีก็โยนทิ้งถังขยะไปแต่ Next Station Love ส่วนมาก ปันจะมีทิศทางคือไปในทางบวกอยู่แล้วนะคะ อย่างที่เคยแจ้งไปว่าอยากจะทำคลิปพลังงานดีๆให้คนที่ติดตามช่องนี้ได้รับกันนะคะ เดี๋ยวจะมีไพ่สำหรับ True Love ด้วย แต่อันนี้ก็ไม่ได้เปิดใช้นานแล้วนะ อ่ะมาดูกัน เดี๋ยวหยิบไพ่ให้เสร็จก่อน การอ่านนะคะ ปันไม่รู้ว่าปันอ่านของใครบ้าง ฉะนั้นแล้ว อาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือแม้กระทั่ง ไม่ตรงเลยนะ ก็ดูไปเป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์อะไรที่มันจะต้องเป็นการตัดสินใจ อย่าเอาคลิปที่ดูจาก YouTube ไป ไปตัดสินใจทำนะคะ <coughs> เดี๋ยวหยิบยังไม่เสร็จ ปึ๊บ Whisper of Love ด้วย เยอะแยะไปหมด อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ขอไพ่อันนี้ก่อน True Love ก่อน โครงเรื่องของคลิปนี้ วันนี้ พลังงานของผู้หญิง พลังงานแห่งความอ่อนโยน กลัวไพ่โดนแบนมากเลยอะพลังงานของผู้หญิง พลังงานแห่งความอ่อนโยน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะค่ะ เคย เคยเป็นไหม เวลาทำอะไรที่มันจะต้องแบบใส่แรงกายอะ ที่มันเหนื่อยอะ เหนื่อยใจเหนื่อยกายอย่างเงี้ย มันมันไม่ใช่พลังงานของคุณ พลังงานของคุณเนี่ย ถ้าคุณ ต้องการที่จะ ได้รับ ความเคารพ ความทนุถนอม การดูแลเอาใจใส่ คุณจะต้องเพิ่มพลังงานตรงนี้ให้กับ ตัวเองก่อน ในทุกๆเรื่องค่ะ เคยไหมบางทีแบบทำไมยิ่งสู้ยิ่งเหนื่อย สู้ชีวิตชีวิตสู้กลับ บางทีแล้วว่าชีวิตบอกพักบ้างไหม บางทีการพักอะค่ะ มันคือการที่เราอะเตรียมตัวเก็บแรง ด้วยเหมือนกันนะ ปันขออนุญาต ไม่ไม่โชว์ไพ่นะ เพราะเดี๋ยวมันติดเหลือง อ่ะมาต่อ จะว่าไม่โชว์แล้วมันก็อีกละ เห็นไหม ในตอนนี้ปันจะบอกว่าการกลับมาดูแลตัวเองอะมันส่งผลดีกับกับคุณอยู่แล้วค่ะ การดูแล เนื้อตัวให้สะอาด เป็นสิ่งสำคัญในตอนนี้นะคะเหมือนเหมือนกับคุณจะต้องกลับมาฟูมฟักตัวเองอะ เคยไหมคนรักของเราคนเก่าๆอะเป็นสิว คุณรีบ ไปซื้อ ยาทาสิวให้เขาละ แต่ตัวเองเป็นสิว เอาไว้ก่อน ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้สมมุติเฉยๆนะคะ เขาหิวข้าว คุณรีบสั่งข้าวให้เขาละ แต่เวลาตัวเองหิว เดี๋ยวก่อน อ่าประมาณนี้ อ่ะทีนี้มาให้ไพ่ Whisper of Love บอกคุณ <coughs> ความอ่อนโยน วันคลิปนี้เหมือน เหมือนให้คุณเพิ่ม energy ความอ่อนโยนให้กับตัวเองนะนี่ อันนี้เหมือนคลิปคราวที่แล้วเลยอ่ะ คุณถ้าที่ผ่านมาค่ะคุณทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคนอื่นมาตลอด ไม่จำเป็นที่จะต้องกับคนรักเก่าเสมอไป อาจเป็นญาติเพื่อนที่ทำงานลูกค้าเจ้านายลูกน้องสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้นะคะ คุณเหมือนเป็นคนที่ให้ให้ความสนใจกับ คนอื่นมากๆเลยแล้วสิ่งนั้นน่ะ มันจะสะท้อนกลับมาหาคุณยิ่งคุณมอบความรัก ความอ่อนโยนให้กับผู้อื่น ให้กับผู้อื่นเนี่ยบางที ถ้าให้ ยกตัวอย่างเรื่องราวง่ายๆเลย การ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่รังเกียจ สมมติว่าคุณไปเจอคนที่ อ่อนแอเลย คุณไม่ทับถมอะไรประมาณนี้ค่ะ จะมีคน เข้ามาบอกรักคุณนะ จะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณ ซึ่งคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความอดทนและมีความใจดีกับคุณเสมอ ซึ่งตรงนี้ไพ่เลยอยากให้คุณปรับพลังงานของความ ใจดี ปันเชื่อว่าลูกดวงของปัน หลายคนเลยเป็นคนที่มีความใจดีกับคนอื่นนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะดึงดูดให้คุณ ใจดี ดึงดูดคนใจดีเข้ามาเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งเอาแบบยกตัวอย่างที่มัน toxic หน่อยเนาะดราม่าอะไรนะ ปังชาใช่ปะ ชื่ออะไรอะเจ้าของลืมแล้วปันมองมันผ่าน คุณก็จะแบบว่า โอเค เขาทำผิดแหละ แต่คุณไม่ ไม่ไปแบบว่า เคยเห็นนัก พิมพ์ด่าซ้ำเติมอะ คุณปล่อยผ่าน คุณไม่ชอบแต่คุณก็ปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะประมาณนี้ก็ได้นะ ขอให้อดทนค่ะ บางคนคิดว่าคุณก็ทำผู้เอ่อ เพื่อผู้อื่นมาตลอด แต่ไพ่อะ บอกคุณว่า ทุกอย่างมัน มันมีจังหวะเวลาของมัน บางทีแล้วในบางส่วนน้อย ใจเรายังเจ็บ ใจเรายัง แอนตี้ผู้อื่น หรือใจเราแอนตี้ตัวเราเองเนี่ยแหละ คุณก็จะดึงดูดคนที่ข้ออ่อไม่ได้ใจดีเหมือนกันเข้ามา ไพ่เลยมุ่งเน้น ให้สรุปตั้งแต่ตอนต้นคือ ใจดีกับตัวเองหน่อย นะคะ ทั้งข้อเสียของตัวเรา จุดที่เราทำไม่ได้ดี จุดที่เราแบบอ่ะเราเป็นสิวอย่างเงี้ยก็ได้ ฉันไม่ชอบสิวเลย โอเค คุณก็แค่หาทางรักษาสิวนั้น นึกออกใช่ปะ หืม อย่าลืมฉัน support การป้องกัน ขออ่านเป็นพลังงาน เก่านิดนึงนะ แต่ถ้าไม่เอาอ่ะไม่เป็นไรปันถึงบอกปล่อยผ่านไปแต่เดี๋ยวปันมีพลังงานใหม่ จะมีคนที่คุณ คุณไม่เคยลืมอะค่ะ คนที่คุณไม่เคยลืม จะกลับมา support support ทางจิตใจ แบบนี้ด้วยก็ได้แต่คุณค่อนข้างที่จะมีเกราะกำบังกับคนเก่านะ ส่วน คนใหม่ คุณ มีแนวโน้มที่จะเจอกับคนที่ คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยคนคนนี้ มานานแสนนาน อันนี้ในกรณีที่โสดไม่มีใครเลยนะแล้วก็ไม่เอาคนเก่า คุณจะแบบเคยคิดไหมเราคิดว่าเรา เคยรอใครคนหนึ่งมาแต่ก็นึกไม่ออกนึกหน้าตาไม่ออก คนคนนี้จะเข้ามา support ไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนอะไรหลายๆอย่างหรือบางทีอ่ะเป็นการสนับสนุน support ทางจิตใจ ซะด้วยซ้ำทำให้หัวใจของคุณแกร่งขึ้นเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แล้วพอคุณเจอคนเนี้ย ทั้งตัวเขาแล้วตัวคุณจะค่อนข้างปิดใจคือไม่ไม่รับคนใหม่เข้ามาเลยก็คือจะเอาคนนี้แหละก็คือไอ้คนใหม่นะคือจะไม่มีคนที่สองที่สามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมหลายคนมีคนที่แอบดูแอบส่องคุณอยู่นะนี่ เป็นพลังงานหยินพลังงานหยางมีความต่างแต่เข้ากันได้ เป็นคนที่ทำให้คุณรักตัวเองมากยิ่งขึ้น เคยได้ยินไหมให้เลือกพบคนให้เลือกให้เลือกอยู่กับคนที่ทำให้คุณเห็นคุณค่าตัวเองรักตัวเองมากยิ่งขึ้น อ่ะมาดูกันต่อนะคะ อืมราชาถือถ้วยคนนี้จะเป็นคนที่มีความอบอุ่นเป็นคนที่ เขาอะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่เขาแบบไม่ได้ยื่นไม่ได้ยื่นตัวยื่นข้อเสนอไปช่วยเองนะแต่ส่วนมากจะมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือเขาเขาเป็นคนใจดีค่ะเป็นคนใจดี เป็นคนใจกว้างเป็นคนที่ มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนปันมองว่าราชาถือถ้วยเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วด้วย เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ดี อีกอย่างหนึ่งเด่นไปในเรื่องของหนึ่งตัวเขาเองอาจจะมีธุรกิจที่บ้านธุรกิจส่วนตัวหรือหน้าที่การงานเขาจะเป็นคนที่ คุณเป็นปะทำอะไรคือถ้าเกิดเขาจะทำงานอะถ้าเกิดเขาอยากทำอะสิ่งงานนั้นอะจะออกมาดีมากๆผลงานจะออกมาดีมากๆแต่ถ้าเขาไม่อยากทำก็คือไม่อยากทำเขาจะเป็นคนที่ ไม่ ชอบชอบการท่องเที่ยวแต่จะขี้เกียจ ออกเดินทางจะไม่ชอบแบบประมาณว่าไม่ชอบนั่งรถ แต่อยากไปทะเล อ่ะประมาณนี้นะคะ เอ่อ เขาเป็นคน ชอบทานน้ำซุป ชอบทาน ชอบทานน้ำซุปหรือดื่มน้ำเก่งหรือคือ น้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยด้วยเป็นคนพอดื่มได้บ้าง ปันจะบอกว่าคนเราอย่าไปตัดสินว่า คนดื่มเป็นคนไม่ดี บางทีเราก็เหมือนกันอย่าไปตัดสินว่าคนสวดมนต์สิบจบเป็นคนที่ดีกว่าคนที่สวดมนต์หนึ่งจบนึกนึกออกใช่ปะ อาจจะมีการดื่มเพื่อสังสรรค์เข้าสังคมประมาณนี้นะคะแต่ปันมองว่าพอประมาณเพราะเขารู้จักควบคุมตัวเขาเองอยู่ ดื่มเพื่อความสนุกดื่มเพื่อความบันเทิงประมาณนี้อืม ถ้าเป็นคนดื้อคลิปที่เราก็ดื้อ คนเรามีความดื้อเงียบในตัว คือเอาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ เหมือนเป็นคนลึกลับ แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้มีอะไร คือบางทีแล้วว่าบางทีเขาอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนอนเล่นเกมนอนดูซีรีส์แต่คนคิดว่าเขาเขามีเรื่องปิดบัง แต่ความจริงไม่มีเพราะเขาชอบทำตัวลึกลับ นึกนึกออกเนาะ อ่า ไม่ชอบความกดดันด้วยเหมือนกันนะคนเนี้ยเพราะว่าดูท่าทางแล้วราชาถือถ้วย มากับแฮงแมนเขาจะชอบความเป็นสบายๆความเป็นตัวของเขาเองซึ่งความเป็นตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนึกออกใช่ปะ เขาเป็นคนที่วางแผนมีเป็นคนที่ไม่ ถามว่าใช้ชีวิตวันต่อวันไหมไม่ จะเป็นคนที่มีการวางแผนในอนาคตชีวิตเขาว่าปานจะบอกว่ามันมีเรื่องเด่นที่คุณสังเกตได้เลยว่าคนนี้จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่แล้วเป็นคนที่ใจดีกับคุณเนี่ย คือเขาจะมีอะไรบางอย่างที่เขา success สำเร็จแล้วหนึ่งอย่าง อ่าบ้านก็ได้รถก็ได้พอหมดแล้วอะไรอย่างนี้หรือหน้าที่การงาน คือคำว่า success แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะการดูแลพ่อแม่ของเขาแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ คือมันจะมีเรื่องนึงที่เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ เขาเป็นคนใจกว้างนะเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆด้วยอย่างที่ไพ่ Whisper of Love บอกเลย จะเป็นคนที่มีความอดทนสูง ราชินีถือเหรียญจะเป็นคนที่แบบมีความหนักแน่น มีความมั่นคง คือเขาสามารถที่จะ ทำ เอ่อ สมมุติว่าเขาเป็น เป็นอะไรดีวะ เป็นยูทูบเบอร์ เขาอะ จะลงคลิปซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำในช่วงแรกนะคะ แบบคนอื่นท้อถอยไปแล้วอะ แต่เขายังลงมือทำอยู่ หรืออะไรที่ เอ่อ เป็นเกี่ยวกับการทำอะไรที่มันต้องใช้ระยะเวลาบ่มเพาะอะ เขาอะจะใช้ระยะเวลาตรงนั้น แล้วก็มีความอดทนสูง ซึ่งคนอื่นล้มเลิกไปแล้ว แล้วตอนที่คนอื่นล้มเลิกไปแล้วเนี่ย อีกสักประมาณ สาม เดือนหรือ หก เดือนเขา success ในสิ่งที่คนอื่นล้มเลิกไป คนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงมาก ถ้าคุณคบกับเขาแล้วคุณ คุณจะเลิก ยากมาก เพราะว่า ประมาณว่า เขาไม่เลิกรักง่ายๆอะค่ะ ราชินีถือเหรียญจะเป็นคนที่แบบถ้ารักแล้วก็คือรักอยู่แบบนั้น ยกเว้น การถูกหักหลัง การถูก นอกใจ การถูก ทำอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาเสียหน้า การไม่ให้เกียรติเขา อันนี้คือเขาไปเลย อืม หรือการคุยกันแล้วไม่เข้าใจ ยิ่งคุยยิ่งไม่เข้าใจ เขาก็รู้สึกว่าไม่โอเค คนเรามันมีด้าน ด้านแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เป็นคนหาเงินเก่งนะนี่ ราชินีถือเหรียญขึ้นมาไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะค่ะ คือเขาจะ ถ้าเกิดเขาเป็นผู้หญิง เขาจะ เขาจะเก่งในเรื่องของ เอ่อ การหาเงิน แต่เรื่องภายในบ้านเช่นทำกับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ ไม่เป็น ไม่เป็นจ้างเอา สั่งเอา ประมาณนี้ เหมือนชีวิตเขาเกิดมาคือเพื่อให้เขาหาเงินแล้วเอาเงินอะ เอ่อ แล้วพวกเรื่องราวตรงเนี้ยจ้างคนอื่นทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชาย เอ่อ โอเค ในเรื่องของการหาเงินเก่งนู่นนี่นั่น แต่เขาก็จะเหมือนผู้หญิงค่ะ คือจะไม่ ไม่เก่งงานบ้าน ผู้ชายส่วนมากก็ไม่ค่อย บางคนก็เก่งเนาะ แต่ผู้ชาย เขาจะเด่นในเรื่องของตรงที่ การ ถูกไม่ให้เกียรติ เขาจะไม่โอเคเลย อ่ะมาต่อ คนนี้เป็นคนมีอนาคต เป็นคนมีอนาคต คือเขาเป็นคนที่มีอนาคตในตัวเขาเองแน่นอนว่าคนที่วางแผนอนาคตอะค่ะ เขา เขาเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ขี้กังวล <coughs> เสียงหาย <coughs> ไม่ได้ขี้กังวล ไม่ได้ขี้กังวล เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงด้วยเหมือนกัน ตรงกับคลิปที่แล้วเหมือนกันนะนี่ โลกส่วนตัวสูงด้วย อืม สูงจริง เป็นคนเจ้าระเบียบมากๆ เป็นคนเจ้าระเบียบ ขี้บ่นเหมือนกันนะ ในตอนที่คุณจะเจอกับเขาแรกๆเนี่ย เขาจะไม่ค่อย แต่เริ่มสนิทไปสนิทมา ถ้าคน สะอาดกับคนสะอาดอยู่ด้วยกันอะไปกันได้ เรื่องกินเขาจะไม่อั้นเรื่องเงิน อืม แต่ถ้าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เขาไม่ชอบคนใช้เงินเก่ง เพราะเขาก็ ไม่ใช้เงินเก่งเหมือนกัน แต่เขาจะมีอะไรที่ถ้าเกิดเขาถูกใจ เขาจะซื้อทันที เขาออกแนวแบบบางทีก็ไม่ได้หัวทันสมัยสักเท่าไหร่นะคะ อืม เขาเป็นคนที่ชอบความรักความสัมพันธ์แบบ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หมายถึงว่า ไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลา แต่ก็ต้องมีเวลาด้วยกันในการคุยในการแชท อืม คือคุณสามารถวางใจเขาได้ปันยังไม่เห็นไพ่เจ้าชู้ยิ่งไพ่ Hierophant มา คือถ้าเวลาเขารักใครคือจะคนเดียวเลย แต่ถ้าเทก็เททิ้งชัดมากนะคะ แต่ปันบอกไปเงื่อนไขไปแล้วนะ เขาเป็นคนรอบคอบ เป็นคนกะที่แก้ปัญหาโดยมีความยืดหยุ่น ไม่ได้ถึงกับขนาดทุกอย่างต้อง ตรงเป๊ะถูกทั้งหมดดีทั้งหมดทุกอย่าง สองถ้วย คนนี้จะเป็นคนที่โอเค ในเรื่องของการสื่อสารการพูดเขาอาจจะสื่อสารในเรื่องของความรักไม่ค่อยเก่ง แต่เป็นคนที่ แสดงความรู้สึกออกมาจากผ่านสายตา ผ่านการกระทำ แล้วคุณกับเขาจะพูดคุยกันถูกคอค่ะ ได้เกือบทุกเรื่อง คือจะไม่ได้มีทัศนคติขัดแย้งกันสักเท่าไหร่ แต่อาจจะมีบ้างเคส by เคส แต่มันจะน้อยมาก ถ้าไพ่สองถ้วยคือ คุยกันได้ทุกเรื่องเห็น ตรงกันทุกๆเรื่องอะค่ะ เห็นไหมสามถ้วย บางทีแล้วการเจอกันอาจจะผ่านสื่อสังคมผ่านเพื่อนหรือมีตัวกลางเป็นโซเชียลมีเดียหรือเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ งานสังสรรค์ คือจะมีตัวกลางไม่ได้แบบว่า เอ่อ ตั้งใจอะ ตั้งใจคือ แอปหาคู่อะไรอย่างนี้ แต่ยกเว้นถ้าเกิดเป็นแอปหาคู่จะเป็นกรณีที่จะต้องเป็นทางไกล ก็คือต่างประเทศไปเลย นึกออกใช่ไหม ก็มีเกณฑ์ได้นะ เพราะเป็น The World Hierophant อืม เป็นคนที่มีระยะทาง ถ้าเกิดจะจะทางแอป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอปหาคู่จะต้อง ไปแนวต่างชาติหรือ ต่างจังหวัดอะ คือไม่ใช่ที่ที่เดียวกับคุณ ไม่ใช่จังหวัดเดียวกับคุณ อืม คุณเองอ่ะ คุณจะรู้สึกสับสนนะ เพราะว่าอะไร เพราะที่ผ่านมาแล้วว่ามันเหมือนกับตัวคุณต้อง พยายามใน ในเรื่องของ ความรักตลอดเลยอ่ะ ถ้าเกิดตอนนี้คุณยังเหนื่อยอยู่ เหนื่อยกับความรักครั้งเก่าหรือเหนื่อยกับอะไรอ่ะ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมีการเติมความสนุกให้กับตัวเองบ้างอะค่ะ เติมความสนุกเมื่อวานปันฟัง ฟังไม่ใช่อะ ฟังที่เขาแปลด็อกเตอร์โจอะ การ การเรียกพลังงานบวกให้กับตัวเราเองอะ ทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสนุกที่มันเป็นเรื่องไร้สาระก็ได้ อย่างเช่นอะไรอะ เต้นออกกำลังกายตามเบเบ้ โอ๊ยเหนื่อยจังเลย แต่มันก็มีความสนุกในนั้น นึกออกใช่ไหม โอ้โห คุณจะได้เจอคนที่มาฮีลลิ่ง มารักษา โอ๊ย มารักษาจิตใจของคุณ คนนี้เหมือนเป็นกระจกสะท้อนตัวตนคุณ คุณจะได้เจอเขาต่อเมื่อคุณอนุญาตให้มีสิ่งดีๆเข้ามา อนุญาตให้ตัวคุณเองได้รับการเยียวยารักษาค่ะ ใครที่ตอนเนี้ย ฉันเจอแต่คนนู่นนี่นั่น หยุด แล้วอนุญาต เคยเป็นไหม พูดกับตัวเองบ้าง ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับการเยียวยารักษา โอเคนะคะ คุณจะได้เจอคนที่เหมือนคุณอะ ถึงว่าไพ่ย้ำตั้งแต่ตอนแรกให้คุณใจดีกับคนอื่น ให้ ให้ใจดีกับตัวเอง ขอโทษ ให้อ่อนโยนกับตัวเอง เพราะคุณก็จะเจอคนที่ใจดี อดทน อ่อนโยน สมมุติอะ เอ่อ ในเรื่องของความอดทนน่ะ บางคนจะแบบ ทำไมทำแบบนั้นไม่ได้ ทำไมทำแบบนี้ไม่ได้สักที คุณต้องใช้ความอดทนกับตัวเองให้มากๆ ทำไมฉันยังไม่เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น ทำไมฉันยังไม่สักเซส ใช้ความอดทนกับตัวเอง เข้าใจใช่ปะ โอเคนะคะ เข้าใจใช่ปะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอให้ทุกๆคนได้รัก สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ